สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นนุ้ยต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกเสียงตอบรับค่ะ ที่มอบให้กับ ssure แล้วก็เพอร์พีชนะคะ ทุกข้อความส่งมาบอกว่าได้ทดลองแล้วได้พิสูจน์แล้ว สามารถที่จะควบคุมรูปร่างได้ สามารถที่จะดูแลน้ำหนักอย่างที่ตัวเองต้องการได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะแบบมีหุ่นแบบนี้ได้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นกำลังใจให้กับนุ้ยทั้งสิ้นเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ นุ้ยและทีมงานขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วย แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะ วันนี้นุ้ยก็นำร่างกายของตัวเองค่ะ ไปตรวจสุขภาพเลยนะคะ เพื่อพิสูจน์ค่ะว่า ssure กับเพอร์พีชเนี่ยนะคะ ปลอดภัยจริง ๆ หรือเปล่า คุณผู้ชมดูที่ค่าตับกับค่าไตของนุ้ยนะคะ ที่นุ้ยไฮไลท์ไว้ ค่าไตค่ะ เขาบอกว่าต้องมากกว่า 90 นุ้ยได้ 101 นะคะ ส่วนค่าตับค่ะ ต้องน้อยกว่า 40 น้อยกว่า 41 อยู่ระหว่าง 0 ถึง 105 นะคะ นุ้ยได้นี่เลยค่ะ 13 8 และ 25 นั่นหมายความว่าไงคะ หมายความว่าผลิตภัณฑ์ ssure แล้วก็เพอร์พีชนั้นปลอดภัยจริง ๆ ค่ะ ยังไงนุ้ยก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกเสียงตอบรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตั้งใจไว้เลยค่ะว่าจะผลิตผลิตภัณฑ์นะคะ ดีๆ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะ